นั่นใคร
หืม นักข่าวใหม่เหรอ นั่นบรูซเวน
คุณเวน คลาร์เคนเดลี่แพลเน็ตคุณคิดยังไงกับผู้พิทักษ์ค้างคาวในกอตแธม เสรีภาพในเมืองของคุณถูกย่ำยี ผู้คนอยู่ด้วยความหวาดกลัว เขาคิดว่าเขาอยู่เหนือกฎหมาย
เดลี่แพลเน็ตเรียกคนกลุ่มที่ยกตัวเองอยู่เหนือกฎหมาย ว่าพูดอย่างทำอย่างคุณคิดว่าไง ทุกครั้งที่ฮีโร่ช่วยแมวลงจากต้นไม้พวกคุณเขียนบทบรรณาธิการฟุ้งเฟื่อง เรื่องมนุษย์ต่างดาว ที่สามารถเผาสถานที่วอดวาย
คนบนโลกไม่ได้คิดแบบคุณคุณเวน
คนเมืองก็อตแธมอาจคิดเหมือนผม เราเคยมีอดีตไม่ดีกับคนบ้าในชุดตัวตลก
หนุ่มๆบรูซเวนพบคลาร์กเคนว้าผมชอบมากเลย ผมชอบพาคนมาเจอกัน เป็นยังไงบ้างครับสวัสดีครับ
เล็กซ์
ผมชื่อเล็กซ์ ยินดีที่ได้ โอ้วมือหนักชะมัดเลย อย่าไปมีเรื่องกับเขาเชียวนะ
จากผู้กำกับแซ็ก สไนเดอร์
คุณรู้คำขวัญที่เก่าที่สุดในอเมริกาไหม อำนาจคือความไร้เดียงสา
ปี 2016
คุณจะทำสงครามเหรอ
ไอ้สารเลวนั่นเป็นคนดึงสงครามมาหาเรา
คุณก็รู้ว่าคุณเอาชนะมันไม่ได้ นี่เป็นการฆ่าตัวตาย
นี่คือศึกแกลเดียเตอร์ที่สมศักดิ์ศรีที่สุดในโลก บุตรแห่งคริปตันปะทะค้างคาว แห่งกอตแธม
นายมันวิปริต
นั่นมันคำสามพยางค์ที่ยากเกินไปสำหรับคนสมองน้อย
ถึงเวลาที่นายต้องเรียนรู้การเป็นลูกผู้ชาย
ถอยไป ถ้าฉันเอาจริง นายตายไปแล้ว
ถ้ามนุษย์ไม่ฆ่าพระเจ้า ปีศาจจะจัดการเอง
นายทำอะไรลงไป เธอมากับนายเหรอ
ก็นึกว่ามากับนาย แบทแมนปะทะซูเปอร์แมนแสงอรุณแห่งยุติธรรม 24 มีนาคม 2016 ให้เสียงภาษาไทยโดย Just Maker Studio